ตอนนี้เรามาเปลี่ยนระบบเชื้อเพลิงของคันนี้ครับ 315D นะครับจากระบบเชื้อเพลิง common rail นะครับเป็นปั๊มธรรมดาหรือปั๊มสายครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูแล้วก็พามา test ด้วยว่ามันคืออะไรยังไงทำยังไงนะครับ คือชิ้นส่วนที่ถอดออกนะครับถอดออกแล้วมีอะไรบ้างนะครับก็มีปั๊มเชื้อเพลิงนะครับหัวฉีดหัวฉีดก็ออกรางนะครับกล่องนั้นกล่องคือกล่องควบคุมเครื่องยนต์นะครับก็ไม่ได้ใช้สายไฟ รวมถึงเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับในเครื่องยนต์ที่ ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ออกนะครับ เร่งเครื่องจากเปลี่ยนจากกล่อง common rail เป็นมอเตอร์คันเร่งของรุ่น C นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ก่อน นี่คือหลังจากเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะดูแทบไม่ออกเลยใช่ไหมครับคือการเปลี่ยนระบบเชื้อเพลิงไปแล้วนะครับซึ่งมันจะดูเหมือนเดิมมากนะครับแต่ต่างไปก็คือตรงที่แป๊บนะครับแป๊บก็จะเป็นแป๊บแบบที่เราสั่งทำขึ้นมาใหม่นะครับเป็นพิเศษตรงนี้เดิมเป็นเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ไม่เหลือเลยเซ็นเซอร์นะครับ ต่างๆเพิ่มเติมคือเซ็นเซอร์ของความร้อนน้ำขึ้นมานี่ไม่ได้ล้างเลยนะครับสดๆเลยนะ ปั๊มโซล่าครับจะเห็นเป็นขาคันเร่งใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าจอแล้วก็ลองสตาร์ทกันดีกว่าว่า มันโอเคไหม โอเคอย่างว่าหรือเปล่า สำหรับเราทำในส่วน2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือส่วนของระบบเชื้อเพลิงส่วนของ mechanic ก็คือส่วนของปั๊มนะครับของหัวฉีดของการเร่งเครื่องไอ้ส่วนที่2ก็คือส่วนระบบไฟฟ้าในการควบคุมการเร่งเครื่องส่วนไฟฟ้าที่คุมมอเตอร์คันเร่งนะครับ ส่วนระบบไฟฟ้าเกี่ยวกับกล่อง machine แล้วก็หน้าจอมอนิเตอร์ที่จะขึ้นครบถ้วนเหมือนเดิม 100% นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทละ ดูนะครับสตาร์ทง่ายไหม ติดชึ่งนะครับ ติดแล้วนะครับ หน้าจอยังขึ้นครบถ้วนเหมือนเดิมไหมนะครับ แล้ว ไม่มีแถบแดงอะไรเลยนะครับ การเข้าดูหน้าจอยังเหมือนเดิมนะครับไม่มี code error นะครับ รอบเครื่องก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แรงดันเปลี่ยนกำลังนะครับอุณหภูมิ เรามาดู step รอบเครื่องยนต์หน่อยครับ เดินเบา 1,000 นะครับบวกลบนะครับ2 3 4ขึ้นทีละ step ครับเหมือนเดิมเลยนะครับขึ้นทีละ step 1,700 1,800นะครับ 1,900นะครับ 1,980นะครับ2บวกลบนะครับนี่ step ได้นะครับ เดินเบา 1,000 1,100นะครับ 1,200 1,300 1,450 1,580 1,700 1,800 1,900และ 1,980 ตามสเปคนะครับ ได้หมดนะครับ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นก็ขึ้นปกติที่หน้าจอนะครับไม่ได้ต่อแยกการบิดเร่งเครื่องครับผมก็บิดที่เดิมนะครับ นี่ดู เห็นไหมการเร่งเครื่องยังใช้แบบ step เหมือนเดิมนะครับ ลองเข้าไปดูการใช้หน้าจอว่ายังใช้ได้เหมือนเดิมไหมการเลือกโหมดประหยัดก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม ลองเปิดโหมดประหยัดครับแล้วลองเข้าไปดูรอบเครื่องใหม่นะครับ ปกติแล้วเมื่อกี้เร่ง10จะได้ 1,980 ใช่ไหมครับถ้าเราหมดปลดโหมดประหยัดเนี่ย จะโดนจำกัดรอบเครื่องยนต์ให้เหลือ 1,800 ครับ นะ ระบบไฟฟ้าครบถ้วนเหมือนเดิม 100% ครับ การ calibrate หน้าจออะไรได้หมดเหมือนเดิมครับโดยการเดี๋ยวผมเอา arm เข้าค้างไว้นะครับ เดี๋ยวเดินหน้าออกไปหน่อย arm เข้าค้างไว้เพื่อทดสอบว่าเครื่องยนต์ไหวไหมนะครับ แบบนี้เขาเรียกทดสอบ full load ก็คือภาระสูงสุดที่ เครื่องยนต์จะต้องโดนปั๊มผลิตกระทำนะครับ รอบสูงสุด 1,980 นะครับ รอบเครื่องยนต์จะตกลงมาไม่เกิน300รอบนะครับสมมติว่ารอบ 2,000 ตกลงมาได้แค่ 1,700 เวลาที่เราอั้นสุดถ้าต่ำกว่านั้นหมายถึงว่า overload คือเครื่องโหลดนั่นเองนะครับ นี่ตัด auto นะตัด auto ได้ใช้ได้ปกตินะครับ auto รอบลงมาเหลือ 1,300 นะครับถ้าเราโยกปุ๊บเนี่ย รอบก็จะขึ้นไปที่เท่าเดิม 1,980 นะครับเราดู arm เข้าค้างไว้ครับ arm เข้าค้างไว้ arm เข้าค้างไว้ ดูจาก 1,980 เหลือ 1,800 ก็เท่ากับว่าลดลงไปประมาณ200รอบนะครับกี่มั่งปุ้งกี่ค้างไว้ 1,800 เท่ากันเห็นไหมครับ ไม่โหลดนะครับถือว่าไม่โหลดรอบต้องต่ำกว่า 1,700 ถึงจะเรียกว่าโหลดได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องความเร็วกันหน่อยนะครับ
ความเร็ว เดี๋ยวผมจะไปตั้งกล้องไว้นะครับ เพราะว่าคนขับไปขับอีกคันหนึ่งนะครับ ไม่มีใครร้องให้เลย
ก็เดี๋ยวเรามาดูความเร็วก็เราก็ดูควันด้วยนะว่ามีควันไหมเดี๋ยวผมขึ้นไปปิดฝากระโปรงแล้วก็ลองรถให้ดูครับ เดี๋ยวลองเร่ง6ก่อน6 8แล้วก็10 ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ